สวัสดีค่ะนักเรียน ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องคำบุพบทบอกเวลาไป วันนี้ครูก็จะมาสอนคำบุพบทอีกชนิดหนึ่งคือคำบุพบทบอกสถานที่ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือเพื่อให้นักเรียนบอกลักษณะและหน้าที่ของคำบุพบท สามารถจำแนกชนิดของคำบุพบทได้ นอกจากนี้นักเรียนต้องส่งงานตรงเวลาด้วยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่น ครูก็มีภาพมาให้นักเรียนดูสามภาพ โดยที่นักเรียนต้องเติมคำลงในช่องว่างที่ครูกำหนด ซึ่งให้ตรงกับภาพที่ครูกำหนด มาดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกมีเสือมีป่า มีน้ำ ต่อไปภาพที่สองมีนก มีรังนกต้นไม้ และภาพสุดท้าย มีคุณครูนักเรียน มีห้องเรียน อ้าว ครูมีประโยคมาให้ อันแรกเสืออยู่จุดจุดป่า ต่อมา นกทำรังจุดจุดต้นไม้ และอันสุดท้าย นักเรียนอยู่จุดจุดห้องเรียน เอาละค่ะ ครูให้เวลา นักเรียนหนึ่งนาทีในการเติมคำที่หายไปให้ถูกต้อง ดูซิจะมีใครเติมถูกได้ทั้งสามข้อบ้าง สามภาพ เริ่มจับเวลาหนึ่งนาทีค่ะอ้าว หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ ภาพที่หนึ่ง เสืออยู่ในป่าถูกต้องค่ะ ภาพที่สอง นกทำรังบนต้นไม้ถูกต้องค่ะ ภาพที่สาม นักเรียนอยู่ในห้องเรียนค่ะ ใครตอบถูกทั้งสามภาพค่ะ เก่งมากค่ะ ให้นักเรียนสังเกต ภาพที่หนึ่ง เสืออยู่ในต้นไม้ คำว่าในเป็นคำบุพบทบอกตำแหน่งของเสือ ว่าเสืออยู่ที่ไหนก็คือเสืออยู่ในป่า ต่อไป ภาพที่สอง นกทำรังบนต้นไม้ คำว่าบนเป็นคำบุพบท ว่านกทำรังที่ไหน ตำแหน่งของรังนกคือ บนต้นไม้ ต่อไป ภาพที่สาม นักเรียนอยู่ในห้องเรียน คำว่าในเป็นคำบุพบทบอกตำแหน่ง บอกสถานที่ ว่านักเรียนตอนนี้นักเรียนอยู่ที่ไหน อยู่ในห้องเรียนนั่นเองค่ะ อ้าว ดังนั้นบุพบทจึงเป็นคำที่เชื่อมคำ หรือกลุ่มคำให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กัน มาดู เด็กถามคุณครูว่า ใช่คำที่นำหน้าคำนาม สรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษไหมครับ ใช่แล้วค่ะคำบุพบทจะทำหน้าที่นำ หน้าคำนามคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษนั่นเอง และนอกจากนี้ เด็กก็ถามอีกว่าคำบุพบทบอกสถานที่ มีคำว่าอะไรบ้างครับครู อ้าวมาดูคำบุพบทบอกสถานที่ก็จะมีคำว่าใต้บนริมชิดใกล้ไกลที่นอกในแล้วก็ยังมีอีกหลายคำ เด็กก็เลยขอให้คุณครูช่วยยกตัวอย่างคำบุพบทบอกสถานที่ให้เด็กดู เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จากภาพจะเห็นว่าคนสองคนเขาอยู่ที่ใด อยู่สถานที่ไหนสักแห่ง ใช่แล้วค่ะเขาอยู่ในรถกันสองต่อสองดังนั้นคำว่าในจึงเป็นคำบุพบท เป็นคำบุพบท ที่เป็นไงบอกตำแหน่งว่าเขาสองคนตอนนี้อยู่ที่ไหนก็คืออยู่ในรถนั่นเอง และคำว่าในจึงนำหน้าคำว่ารถรถเป็นคำนามเห็นไหมตรงกับที่เราบอกว่าคำบุพบทจะนำหน้าคำนาม ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไป ลิงจับอยู่ที่กิ่งไม้ใช่แล้วคำว่าที่เป็นคำบุพบทเพื่อบอกตำแหน่งว่าตอนนี้ลิงจับอยู่ที่ไหน ก็คือที่กิ่งไม้นั่นเอง แล้วให้มันดูคำว่ากิ่งไม้ กิ่งไม้ที่นำหน้ากิ่งไม้คำบุพบท จะนำหน้าคำ เป็นไงคำบุพบทนำหน้ากิ่งไม้กิ่งไม้เป็นคำนาม ดังนั้นคำบุพบทจึงนำหน้าคำนาม ต่อไป ครูเขาก็ยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกดินสออยู่ใต้โต๊ะ ขึ้นลงบันไดชิดขวา ร้านส้มตำอยู่ใกล้โรงพยาบาลคำว่าใต้ชิดใกล้เป็นคำบุพบท บอกตำแหน่งสถานที่ตั้ง มาดู เด็กก็เลยงงอ่ะ สรุปคำที่ใช้ในการบอกตำแหน่งต่างๆคือคำบุพบทที่ใช้บอกสถานที่ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะนักเรียน คำบุพบทที่บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ต่างๆที่ตั้งต่างๆคือคำบุพบทบอกสถานที่นั่นเอง เช่นคำว่าใต้บ่งบอกตำแหน่งของดินสอ ว่าดินสอตอนนี้อยู่ใต้โต๊ะ คำว่าชิดบ่งบอกตำแหน่งที่เราต้องเดินว่าเวลาเราเดินขึ้นลงบันไดเราต้องเดินเป็นไง ชิดขวาทุกครั้ง อ้าวต่อไปมาดู คำบุพบทหมายถึงคำที่ใช้นำหน้าคำนามคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษเพื่อบอกตำแหน่งของคำเหล่านั้นและแสดงความสัมพันธ์กันระหว่างคำหรือประโยค ว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไร ตัวอย่าง บ้านของฉันอยู่ที่อำเภอทุ่งสง ซึ่งคำบุพบทในตัวอย่างนี้คือคำว่าที่ถูกต้องแล้วค่ะเก่งมาก ดังนั้นคำว่าที่เป็นการบอกตำแหน่งที่ตั้งของบ้านว่าบ้านของฉันอยู่ที่ไหนที่อำเภอทุ่งสง เพื่อทำให้บ้านของฉันกับอำเภอทุ่งสงมีความเกี่ยวข้องกัน และ ที่ยังนำหน้าอำเภอทุ่งสงอำเภอทุ่งสงเป็นคำนามดังนั้นที่จึงนำหน้าคำนาม และทำให้บ้านของฉันกับอำเภอทุ่งสงมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนั่นเอง อ้าวต่อไป ครูมีคำมา บนของกับในใต้ใกล้ริมตามนอกจาก โดยให้นักเรียนนำคำเหล่านี้มาเติมใน ประโยคให้ถูกต้อง ฝูงนกบินกรูอยู่ ท้องฟ้า และมีฝูงปลาว่ายอยู่จุดๆน้ำ แมวนอนอยู่จุดๆโต๊ะตัวดำส่วนแมวดำขำออกจุดๆบ้านจะไปไหน เจ้าด่างตัวดีเห่าที่จุดๆบ้าน ยายจุดๆฉันรำคาญออกมาไล่ ฉันเห็นจุดๆตาว่ามีงูตัวใหญ่ หยิบไม้จุดๆคุณตามาตีงู เจ้างูตัวร้ายเลื้อยไปจุดๆน้ำมันเลื้อยไปจุดๆทางที่มันอยู่ ให้นักเรียนนำคำด้านบนมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง คัดลอกข้อความลงในสมุดแล้วเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดด้วยลายมือที่สวยงามอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดของครูทุกชิ้นครูจะให้นักเรียนเขียนลงสมุดดังนั้นเรามีเรียนกันทั้งหมดเก้าคาบ เปิดเทอมมานักเรียนก็จะมีงานส่งครูทั้งหมดเก้าชิ้น ค่ะ ดังนั้นวันนี้ครูก็ จบการสอนเพียงเท่านี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นักเรียนสามารถแคปหน้าจอถ่ายภาพไว้ หรือย้อนกลับมาดูอีกรอบได้ค่ะ วันนี้ครูจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วก็ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ